บ
ครับผมใจเพชร ศิษย์อ๊อสก้าครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
20 วันครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส่วนเปรมวยไทยครับ
อยู่ที่
อุบลราชธานี
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้างตอนนี้
พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
22ครับ
สูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
62ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอเปรมานันท์เนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกัน
อย่างเลยครับ
ครั้งแรกเลยและได้ศึกษาเกมการต่อยเขายัง
เขามวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอเปรมานันท์วางเกมวางแผนไงดี
ก็ดักเตะดักฟันอย่างเดียวครับ
ตามสไตล์เลย
ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่รังสิตครับ
รังสิตก็ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับใคร
ครับ โดนอุบลครับ
เปรมั่ง
ก็แพ้ครับ
พาแพ้คะแนนเหรอ
ครับแพ้นอกครับ
วันนั้นแพ้น็อกเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
128ครับ
128วันนี้ต่อ125เนาะวันนั้นปล่อยเป็นใหญ่เลยวันนี้125ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาเกิน5 ขีดครับ
ออกมายืดเส้นยืดสายตอนเช้าเนาะ
ครับผม
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
90% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดเอาชัยชนะกับค่ายนะคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
50 กว่าครั้งครับ
คนจังหวัด เด็กอุบลฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
อุบลราชธานี ฝากเชียร์ด้วยครับผม
ตอนนี้เต็มที่นะ
ครับผม
โชคดีครับ